สวัสดีครับ พบกับ Ducati Monster 796 นะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ พาชมรอบคันเลยนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆ ใสๆนะครับ ล้อสวยๆนะครับ เครื่องนะครับ สวยๆนะครับ เครื่อง เป็นโปรอาร์มด้วยนะครับคันนี้โอ้ยอย่างเท่นะครับคันนี้ ท่อได้เป็นท่อ SC แท้นะครับคันนี้ ยางเหลือๆนะครับ คันนี้มีกันดีดด้วยนะครับ ถูกใจใส่ซ้อนนะครับคันนี้ ดูด้านซ้ายครับ โซ่สเตอร์นะครับ ใสๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับ สวยๆนะครับ นี่ ไปดูในส่วนของถังนะครับ ใสๆนะครับ 796ดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ นี่นะครับ Monster 796 วิ่งเลยนะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 23,000 โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ แน่นๆนะครับ เบิ้ลท่อให้ฟังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ